ธัญญ่าให้กำลังใจพิงกี้ เป็นภาพที่หดหู่ใจ ไม่มีใครอยากไปอยู่ตรงนั้น มันผ่านมาเป็น10กว่าปีแล้ว เรื่องนานแล้ว ขอโทษกันแล้ว ไม่ได้ติดใจแล้ว ธัญญ่าในฐานะเพื่อนนักแสดงด้วยกัน ให้กำลังใจพิงกี้ เป็นภาพที่หดหู่ใจ ไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนธัญญ่า ธัญญาเรศ ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่คอมเมนต์ให้กำลังใจเตเต้ ภารดา ผู้จัดการของพิ้งกี้ สาวิกา ที่ขณะนี้ถูกคุมตัวฝากขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง หลังตกเป็นจำเลยคดี Forex-3D ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ถามว่าขออนุญาตถามที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์พี่เต้ว่าสู้ๆ ตั้งใจจะให้กำลังใจทางพี่เต้และพิงกี้ใช่ไหม ธัญญ่าตอบว่าก็จริงๆด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเรา follow พี่เต้อยู่แล้ว ก็มีเคยได้ร่วมงานกัน และเห็นพี่เต้เขาเขียนข้อความในวันเกิดด้วยค่ะ เราก็รู้ว่าในสถานการณ์กับคนใกล้ชิดที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ ถามว่ามีแบบว่าได้ติดตามข่าวบ้างไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพิงกี้ ธัญญ่าตอบว่าก็เห็นตามฟีดตามอะไรแบบนี้ถามว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เต้ไหม ธัญญ่าตอบว่าไม่ค่ะ ก็มีแค่ในคอมเมนต์แหละค่ะ ถามต่ออีกว่าหลายคนก็ไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น ธัญญ่าได้บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องนานมาแล้ว เราก็เคยได้ร่วมงานกันแล้ว มีการขอโทษอะไรกันแล้ว ก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว มันผ่านมาแล้วเป็น10กว่าปี พอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่รู้สิ มันไม่มีใครอยากให้เกิดถามต่ออีกว่าทุกวันนี้ได้ให้กำลังใจยังไงกันบ้าง ธัญญ่าตอบว่าจริงๆคือใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้น เราไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะมีความผิดจริง บางคนไปอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความผิด บางคนทำไปโดยที่ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ก็ในฐานะเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างนี้ มันเป็นภาพที่หดหู่ใจค่ะ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะไปอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย ทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วย และคนข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้น อาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไป ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด